สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับช่องมามี Oscar ค่ะ ในวันอังคารที่ เก้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะ หอมมะลิกับเหนียวนี่ตีคู่สูสีกันมาเลยนะ ขยับตัวดีค่ะนะ ชาวนาอย่างเราเนี่ยกักได้กักนะคะ ทิศทางการส่งออกก็ไปได้สวยเลยนะคะ หากดูคลิปเมื่อวานก่อนนะคะ มีปัจจัยบวกเพิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แต่ละรายการไล่เรียงไปแต่ละจังหวัดค่ะ เราเริ่มรายการแรกกันเลยนะ ทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านะคะ นาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับลดลงมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะ นาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา ห หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างค่ะ ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะ ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย บาทค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเลย เก้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หนึ่ หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ทุกคนคะมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วทุกรายการนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์เข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะและพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ